นี่ถ้าเกิดเราเล่นโคมอยู่แล้วก็เล่น Overwatch ด้วย Overwatch จะทำให้โคมกระตุกเหรอ เอ้าวะ ไม่ใช่ละก็ไม่ใช่ละ
พูดมาได้เฮงสวย
Only through conflict do you evolve.
สำหรับเกม Overwatch นะครับ อีกไม่กี่เกมที่จะจบไปนะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อ Channel ผมนะ End Destination จะมาดูเปิด ตัว iPhone 12 มาด้วยกัน
<laughs> ยางไม่มา
เนี่ยเดี๋ยว5 ทุ่มเดี๋ยวเขาจะเริ่ม standby กันเนี่ยพวกช่องใหญ่ๆ
ก็เรียบร้อย
stream ไปเลยครับ 4 วันติดนะครับผม วิเคราะห์กัน 4 วันติดไปเลย
วิเคราะห์ยันไส้เลยนะ
พร้อมมาก
เพราะว่าจะย้ายค่ายดีหรือไม่เนี่ย
อยากจะย้ายไปโมโตโรล่ากับเขาบ้าง
ยังไงนะ
ย้ายไปโมโตโรล่ากับเขาบ้าง
เฮ้ยมันยังถอยไม่หมดมันยังถอยไม่หมด
อุ้ยไอ้แน็กโดนฮุก
ถอยช้าว่ะ
ใครเข้าไปตรงนั้นเอ่ย
ว้า ดูม นูฟิสเอ้ยมีการชุบมันเกิดขึ้นจากเรียบด่วนนะครับผม
I'm not
น้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบอนาเสียอนาจะเสียโอ้อนาตาเซียเลย ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยเนี่ยที่ให้กำลังใจกันอยู่ มากันอย่างเยอะเลยวันนี้ถึง500กว่าคน
I've been knocked down before.
โอ้ยกูไหล maximum charge แล้วไม่มีตัวเติมให้กูเลย
เราต้องถอยปะ
อ้าวเฮียเมอร์ซี่ไม่ใช่พี่ก๊อฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันฝรั่งมันฝรั่ง
มึงรู้ได้ไงว่าฝรั่งชื่อมีแซดไม่ใช่ฝรั่งหรอก
ฝรั่งก็มีฮาร์ดี้บอยยังเติมแซดเลย
That's better.
ไอ้บอยเป็นคนไทยนะ
ไอ้แมทกับเจฟเนี่ยนะ
เออ
ชื่อมันฮุกขึ้นไปได้ไงอ่ะไอ้ยังไม่อย่างบั๊กอะคุณผู้ชม เฮ้ยมันฮุกขึ้นไปได้ไง
อะไรอะไรไปได้ไง
มันฮุกติดขอบแล้วมันก็ดึงขึ้นไปได้
ก็มันหอบติดคุกไง
<laughs> ไปเข้าพอยต์แล้วเราพร้อมแล้ว
On me. It's time.
หายตรงไหนวะน่ะ
ซ้ายมือได้ยินเสียงอยู่
Thank you.
ไม่มีใครเห็นตัวทางขวานี่หรอ
อ้วนมีอันตีนะ
ว่าแล้ว ก๊อปดีว่าแล้ว
รอบดีว่าเก็บอันติยากนะถ้าไม่ยิงเยอะอุ้ยเนิบได้ว่ะ น้องก็ชื่อว่า Close
บ๊อบไม่ยิงใครเลยเหรอ
Group up with me.
เรายิงไม่โดนเลย
Meteor strike on me.
มันหนีลงมาข้างล่างหมดเลย
นะนี่ โอ้โหเนิบตัวเดียวด้วยโหดจัด
อ้วนอ้วนอ้วนยังกลับมาอยู่ อืม
เฮ้ยมันปั่นช่วยยิงหน่อยช่วยยิง
Everyone get on the objective. Thank you. Thanks.
ใครไล่ฆ่าวะน่ะ
โดนยิงอย่างเยอะ
I've been knocked down before.
ลิงแฮก
ยิงจะตายแล้ว
โอ้ย
โคตรเยอะข้างหน้าน่ะ
เหมือนมึงเดิมพันอะไรสักอย่าง
ถ้าเดิมไม่ถึงพันเป็นไรป่ะปอน
ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้
โอ้ก๊อปซาเลียด้วยเวน
ทางซ้ายมีรถฮอกเลือดเต็ม
ระวังก้นนะ
ตายคนเดียวตายคนเดียวตายคนเดียว
ใครบึ้มวะน่ะ
I take it on you.
ลิงข้างนอกลิงข้างนอกลิงข้างนอก
ลิงแฮก อืม มันเล่นอะไรของมัน
โอ้ไม่เยอะจังวะ
โอ้โหไอ้นู่นจากไหนวะ
จากใจเธอเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ต้องใช้อันติกันบ้างแล้วดีกว่า
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช้ตั้งแต่เริ่มมา
My work is not done.
ตั้งแต่ เริ่มมาด้วย
As though I needed the help.
บอกว่าเก็บไว้ให้
ได้
จะแหลก
เก็บไว้ชิงโชคไงอยู่เนาะ
ทำปูนไฟแรงกว่าดิโชคเยอะ
ไอ้นั่นว่าโดนแฮกนะ
Meteor strike!
สักหนึ่งตัวไปสักหนึ่งตัว
คัมมิ่งไปก่อน
แม็กครีไปได้ดิ ไม่ work เมื่อกี้ไม่ work
นี่แต่กัน EMP นะ EMP
เฮ้ย เฮ้ยแจมแจมเลย
อ้วนแฮกอ้วนแฮกอยู่ข้างบนขวา
ขวาขวาขวาห้องนั้น
อาณาพอยต์อาณาอยู่หน้าพอยต์ เออเดบอฟไปก่อน
โดนตันโดนตัน เฮ้ยไม่โดน
ปั่นตัวเดียวตัวเดียวขอตัวเดียว
ขอตัวเดียวไม่ได้มีหนูอยู่ที่พอยต์
โดนแฮกไปแล้ว
อันนาเสียอันนาเสียอันนี้คือตัวไซมัส
ชื่อเกมว่า ชื่อคลิปว่า
ชื่อคลิปว่า
ชนะครั้งแรก
ไม่ หลายครั้ง